ใครที่กำลังลังเลว่าจัดหูฟัง Sony wh1000xm6 อยู่ดีไหม ผมมาสรุปให้เลย จากคนที่ใช้ XM5 มาก่อน อย่างแรกที่ทุกคนอยากรู้มันตัดเสียงรบกวนดีขึ้นมากขนาดไหน บอกเลยดีกว่าเดิมประมาณ 30%แบบชัดเจนไม่อวย เพราะ XM6 มีไมค์ 12 ตัว บวกชิป ANC รุ่นใหม่ ตัดเสียงรอบข้างได้เร็วและฉลาดขึ้น โดยเฉพาะเสียงคนหรือเสียงลมเนี่ยหายไปจากโลกนี้เลย เรื่องต่อไปคุณภาพเสียงรายละเอียดชัดขึ้น เสียงร้องชัด เบสกระชับขึ้น ฟังนานๆยังสบายหูเหมือนเดิม และที่ผมลองใช้ XM6 เหมือนจะใหญ่กว่าและปรับองศาได้มากกว่าทำให้เวลาใส่กระชับขึ้น อันเนี้ยถูกใจแฟนผมมาก เพราะเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ใส่ออกกำลังกายแล้วกระชับขึ้นกว่า XM5 40%ส่วนเรื่องคุยโทรศัพท์ที่ XM5 ทำได้โคตรแย่ ตอนเนี้ยไมค์ beamforming บวก AI แยกเสียงเราออกจากเสียงรอบข้างได้เนียนมาก อันเนี้ยต่างจากเดิมให้ 100%เลย สุดท้ายอ่ะ XM6 อ่ะกลับมาพับเก็บได้แล้ว เออ อย่าหาเรื่องเปลี่ยนอีกนะ พกพาโคตรยาก สรุปเลย XM6 คือรุ่นที่แก้ทุกจุดที่ XM5 ยังขาด ถ้าคุณเป็นสายเดินทางสร้างคอนเทนต์ ชอบเงียบๆ แต่อยากอยู่ข้างนอก หรืออยากได้หูฟังที่พกง่ายเสียงดี ANC เจ๋งที่สุดในโลก บอกเลย มันไม่มีตัวไหนจะมาเทียบแล้ว